ปี มีการวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมของเหล่าวีรชนสงคราม การสู้รบในครั้งนั้น ลูกเสือสมุทรเสนาของโรงเรียนประจวบวิทยาลัย ลูกเสือตรีบุญยิ่งสิริเสถียรได้ร่วมสร้างวีรกรรมควรค่าแก่การยกย่อง ให้เยาวชนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงความรักชาติ โรงเรียนประจวบวิทยาลัยได้จัดสร้างอนุสรณ์สถานลูกเสือตรีบุญยิ่งสิริเสถียรและกำหนดให้วางพวงมาลาในวันที่ เก้า ธันวาคมของทุกปี
ใครรานใครรุกด้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละสิ้นแล เสียชีพไปเสียสิ้น ชื่อก้องเกียรติงาม
เลือดไทยที่รินหลั่งของวีรชน และน้ำตาที่รินไหลของญาติมิตรชิดใกล้ เพื่อลูกหลานในวันนี้คือ วีรกรรมของทักแกล้วกล้า ที่เราชาวประจวบคีรีขันธ์ขอเชิดชูคู่แผ่นดินไทยตลอดไป เออ วันนี้เขามีดีเกฮูลูเล่นที่มัสยิดหนองบัวไปดูกันไหมล่ะผู้ใหญ่
ฉันตั้งใจจะไปดูอยู่แล้ว ไปชวนคนอื่นๆด้วยสิแม่นวลจะได้เป็นกำลังใจให้ลูกหลานที่แสดง
ฉันไปด้วยคนอยากดูมานานแล้ว ชอบท่าทางของเขาดูแล้วพร้อมกันดี
รอด้วยรอด้วย
เร็วๆเข้าสิ เดี๋ยวไม่ทันซื้อกล้วยไม้ไปฝากแม่หรอก
โอ้ยเหนื่อย ไม่รู้จะรีบไปทำไม
ใครส่งเสียงดังอยู่นั่นนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูชื่อปังค่ะ ส่วนเพื่อนสุดหล่อคนนี้ก็
ป๋องครับ
หลานไม่ใช่คนแถวนี้นี่จ๊ะ มาจากไหนกันล่ะเนี่ย
ลุงไม่เคยเห็นหน้าพวกหนูเลย
คงมาเที่ยวกันละสิ
ใช่ครับ พวกเราได้ยินว่ามีกล้วยไม้สวยๆขายที่ด่านสิงขอนเลยอยากไปดูกันครับ
เราเคยไปเที่ยวอ่าวมะนาว เราก็ไปที่เขาช่องกระจก วันนี้เลยอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศไปแถวทางโน้ บ้าง
คุณลุงคุณป้าครับผมเคยรู้มาว่าส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่บ้านหนองหินแล้วนี่ถ้าเราไปด่านสิงขอนก็แสดงว่าเราจะได้ผ่านเส้นทางนั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะหลาน เดินทางไม่ไกลก็ถึงชายแดนพม่าแล้ว ถ้าเข้าไปอีกหน่อยก็จะเป็นหมู่ดองหมู่บ้านของพม่า
โอ้โห เรามาครั้งนี้ไม่ผิดหวังเลยนะ
อืมน่าสนใจจังเลย
นี่หลานๆที่เมื่อกี้พูดกันว่าโซนแคบที่สุดอยู่ที่หนองหินนั่นนะถึงบ้านเราจะมีพื้นที่แคบที่สุดของประเทศไทยแต่คนอำเภอ Muang Prachuap ของเรามีน้ำใจกว้างใหญ่นะหลานเอ้ยไม่ได้มีจิตใจคับแคบตามพื้นที่หรอกนะ
ใช่แล้ว หลานรู้ไหมว่ากำลังอยู่กับคนมีน้ำใจอย่างป้ากับลุงไง เอาล่ะ พวกเราจะพาหลานๆไปเที่ยวกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงคุณป้า
ขอบคุณมากครับดีจังเราจะได้ไม่ต้องไปกันเอง
เดี๋ยวลุงจะพาไปชมการแสดงลิเกฮูลูที่บ้านหนองวัวก่อนนะหลานๆ
อ๋อผมเคยได้ยินครับวันนี้ได้ดูของจริงสักที
คุณลุงคุณป้าอย่าลืมพาหนูไปซื้อกล้วยไม้ที่ด่านสิงขอนด้วยนะคะ
ไม่ลืมหรอกจ้ะหลาน ป้าจะพาไปดูระบำพม่าด้วยนะ
ดีจังเลยผมจะถ่ายรูปสวยๆไปฝากแม่ด้วยครับ
ถ้างั้นจะรอช้าอยู่ทำไมเราไปกันได้แล้ว